ใครที่กำลังเบื่องานเดิมๆ เซ็งกับอะไรที่ซ้ำซากจำเจ มาดูดวงการทำงานกันดีกว่าว่า คนราศีไหนในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง โยกย้ายงาน ชีวิตจะดีขึ้น และราศีไหนที่ยังต้องเผชิญอยู่กับความวุ่นวาย อย่ารอช้า มาดูกัน ชาวราศีเมษ การงานยังคงดีอยู่ มั่นคงขึ้น จัดระเบียบให้ดี เพราะงานจะเข้ามาจนล้นมือทำให้เสร็จทีละงานจะเคลียร์งานสำเร็จ เหมาะกับการเรียนรู้ มีรายได้จากงานพิเศษ ทำงานใดก็ได้เงิน ได้ลูกน้องใหม่ มีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ควรประดับตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้สีสันสวยงาม ในทางทิศตะวันออก เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีโชคลาภด้านการเงินและการลงทุน ชาวราศีพฤษภ ดวงการงานชาวราศีพฤษภดีมาก ดาวรุ่งพุ่งแรง ตำแหน่งขึ้น รายได้ดี มีชื่อเสียง มีโอกาสดีๆเข้ามาทำอะไรก็ดี เพราะกล้าคิดกล้าทำ จะมีโชคช่วยได้งานใหม่ที่ถูกใจ ควรติดต่อผู้คนมากๆ เพราะจะนำโชคเข้ามาให้ด้วย เหมาะกับทำตัวโดดเด่นร่าเริง จะเสริมให้ก้าวหน้ารุ่งโรจน์ ควรจัดวางไผ่กวนอิมในทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีสติปัญญาและเสริมศักยภาพให้กับตนเอง ชาวราศีเมถุน ดวงการงาน ชาวราศีเมถุนเป็นช่วงมีพลังใจสู้ ลุยแล้วชนะ สู้แล้วรอด มีปัญหาต้องแก้ไข เหนื่อยก็ไม่กลัว ทำงานไม่อยู่ติดที่ สอบผ่านมักจะมีคู่แข่งที่สูสี แต่ก็เอาชนะได้ ชนะการแข่งขัน การสอบ การประมูล ชิงงาน ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง คนหางานได้งาน ช่วงนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการงาน ระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงาน ควรไหว้สักการะขอพรจากองค์เทพเจ้ากวนอู ด้วยผลไม้และน้ำชา เพื่อเสริมดวงชะตาเป็นการลดทอนปัญหาและความขัดแย้ง ชาวราศีกรกฎ ดวงการงาน ชาวราศีกรกฎ มีการเริ่มต้นใหม่ มีโครงการใหม่ ย้ายที่ทำงาน เดินทาง เปลี่ยนงาน หน้าที่มีไอเดียดี ทำงานไม่ติดที่ ทำอะไรควรรอบคอบ อย่าประมาทมองแต่แง่ดีทั้งๆที่มีความเสี่ยงสูง อย่าเพิ่งเชื่อใจใครเร็วไป ตรวจสอบก่อนกระโดดลงไปเล่นเต็มตัว งานเกี่ยวกับต่างประเทศมีติดต่อประสานงานทำได้ดี เดือนนี้จำเป็นจะต้องมีสติและใจเย็นให้มากที่สุด เพราะมีโอกาสจะเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด จนเกิดเรื่องเลวร้ายไม่คาดฝันเพราะขาดสติ ควรร่วมบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์และอุปกรณ์ในรถฉุกเฉิน เพื่อเสริมดวงชะตาเป็นการลดทอนเคราะห์กรรมและแคล้วคลาด ชาวราศีสิงห์ ด้านการงาน การงานดี ทำงานเก่ง มีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่มีไหวพริบดี แก้ได้ทุกมุม กล้าได้กล้าเสีย มีผลประโยชน์เยอะ ควรระวังอย่าโลภหลง ทำเกินขอบเขต อย่าเชื่อง่ายไป จะเสียหายเสียเปรียบ จุดเด่นคือจับจุดเก่ง ทำให้เคลิ้มหาประโยชน์ได้ ระวังถูกโกง เตือนช่วงนี้จะกระทำสิ่งใดก็ตาม จำเป็นจะต้องใจเย็นและไม่วู่วาม เอาแต่ใจตนเองเด็ดขาด อาจจะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้างได้ ควรไหว้สักการะขอพร จากท้าวมหาพรหมด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรือง เพื่อเสริมดวงชะตาให้ได้รับการสนับสนุน จากคนรอบข้างเป็นอย่างดี ชาวราศีกันย์ ดวงการงาน การงานดี ทำอะไรราบรื่น มั่นคง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้โปรเจกต์ที่อยากทำ ได้งานที่ชอบ มีข้อเสนอเข้ามาให้เลือก ได้ลูกค้าเยอะ สังสรรค์เยอะ เหมาะกับทำฝันให้เป็นจริง เป็นดวงอธิษฐานขอพร ยิ่งขยันยิ่งก้าวหน้า ควรทำบุญบริจาคแว่นตาให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน หรือมอบให้พระสงฆ์ เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีโชคลาภในการลงทุนและต่างประเทศ ชาวราศีตุล ดวงการงาน งานเข้าทั้งงานลาดงานหลวง ถ้าเกรงใจรับงานคนอื่นมาทำ จะยุ่งพันตัว ควรเคลียร์งานตนเองเสียก่อน ปรึกษาผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือได้ อาจถูกนินทารับๆ ระวังรู้เท่าทันบ้าง ทำงานเก่งปิดจ็อบได้ควรวางแผน ความสำเร็จทางอาชีพและลงมือทำ เตือนความดื้อรั้นที่ยึดแต่ความคิดของตนเองมากจนเกินไป จะก่อให้เกิดปัญหาจากเรื่องเล็กน้อยแล้วบานปลาย กลายเป็นเรื่องใหญ่โต ควรทำบุญถวายสังฆทาน หลอดไฟ โคมไฟ ไฟฉาย ทำบุญค่าไฟฟ้า เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีสติปัญญาไหวพริบและความรุ่งเรือง ชาวราศีพิจิก ดวงการงาน การงานดี และจะดีขึ้น มีผู้ร่วมงานหุ้นส่วนที่ดี เป็นคู่คิด หาติวเตอร์เพิ่มความรู้ ผู้ใหญ่สนับสนุน มีหลักการ ขยันเข้าไว้ เรามีฐานพอควร จะได้ติดต่อพบปะชาวต่างชาติ มีช่องทางใหม่ๆเข้ามา ย้ายงานได้ที่ดีขึ้น เรื่องควรระวัง การงานไม่ควรค้างค้างมากจนเกินไป ปล่อยไว้จะเป็นดินพอกหางหมู จะก่อให้เกิดปัญหามากมายในภายหลัง และอาจจะโดนลงโทษได้ ควรทำบุญบริจาคโลงศพ ผ้าขาวห่อศพ หรือร่วมทำบุญล้างป่าช้าเพื่อเสริมดวงชะตาให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค ราศีธนู ดวงการงาน ชาวราศีธนู การงานดี มั่นคง เติบโต ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำงานหนัก รับผิดชอบสูง ควรระวังปัญหาจากการทำเอกสารสัญญา ได้รับความเชื่อถือ เพราะความดี เป็นผู้ไกล่เกลี่ยผลประโยชน์ความขัดแย้ง ควรตัดสินอย่างยุติธรรม ถ้ามีปัญหาจะได้รับความยุติธรรม จะได้ทำสัญญางานหรืออื่นๆ ข้อควรระวัง สิ่งที่จะต้องคำนึงให้ดีในเวลานี้คือ การจัดลำดับความสำคัญในสิ่งที่จะทำ หากวางแผนไม่ดี จะก่อให้เกิดปัญหาสับสนวุ่นวายมาก ควรปรับสภาพบริเวณหน้าบ้านให้โล่ง เปิดกว้างให้มากที่สุด เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีกิจการราบรื่นและมีรายได้หลายช่องทาง ชาวราศีมังกร ดวงการงานมีความมั่นคงกว่าช่วงที่ผ่านมา เน้นงานที่ทำเงินมากกว่าความชอบ ข้อดีคือสร้างฐานะที่ดีได้ พอมั่นคงแล้วค่อยคิดใหม่ บางครั้งอยากลงทุนร่วมหุ้น แต่ไม่อยากเสี่ยงลงเงิน บางโอกาสจึงผ่านไป งานเกี่ยวกับความมั่นคง ตรวจสอบประเมินผล ป้องกันจะเจริญรุ่งเรือง หรือกำลังวางรากฐานความปลอดภัย ข้อควรระวัง การรักษาคำมั่นสัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จึงไม่ควรผิดนัดหรือบิดพลิ้วในสัญญาที่เคยทำกันไว้ โดยเฉพาะทางด้านการเงินการลงทุน ควรไหว้สักการะขอพรจากเจ้าแม่กวนอิม ด้วยน้ำอ้อยและดอกไม้สีขาว เพื่อเสริมดวงชะตาให้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากมิตรสหาย ชาวราศีกุม ดวงการงาน งานจะสร้างเงินให้คุณ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามา หรือมีโอกาสให้ไขว่คว้า ทำให้กล้ากระโจนเข้าไปแม้จะเสี่ยง ถ้าหากพบความยุ่งยาก ลองมองให้ครอบคลุมจะพบช่องทางแก้ไข ระวังความโลภหรือล้ำขอบเขต เกินไปอาจมีปัญหาตามมา คุณมีปัญญาดีให้นำมาใช้ ช่วงนี้สถานการณ์ในเวลานี้ยังไม่ค่อยนิ่ง โดยเฉพาะด้านการลงทุน เสี่ยงดวงทั้งหลาย ระวังจะเกิดเหตุพลิกกลับแบบไม่ทันตั้งตัวจนเสียทรัพย์ ควรหมั่นทำความสะอาดและไหว้สักการะเจ้าที่เจ้าทางประจำบ้าน เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีโชคลาภในการทำธุรกิจและการลงทุน ชาวราศีมีน ดวงการงาน งานจะค่อยๆดีขึ้นบรรลุเป้าหมายในไม่ช้า ปัญหาลดลง บางคนช่วงนี้งานหนัก อาจจะเพราะต้องฝึกคนใหม่ มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ไม่ควรไปรับงานคนอื่นมาทำ ทำงานของเราให้ดีก่อน การเพิ่มทักษะเฉพาะตัวทำให้มีโอกาสที่ดีขึ้น ลองติดตามอาจพบข้อเสนอเรื่องงานใหม่ ช่วงนี้ความเชื่อมั่นในตนเอง เป็นสิ่งที่สำคัญมาก จะต้องแสดงศักยภาพของตนออกมาให้เต็มที่ มิฉะนั้นอาจจะพลาดโอกาสที่ดีในชีวิตก็ได้ ควรไปไหว้สักการะขอพร ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและเติมตะเกียงน้ำมัน เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีความเป็นผู้นำและมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์